สวัสดีครับพบกับผมนิคม ออนทัวร์นะครับวันนี้ ผมอยู่ที่หน้าสถานี รถไฟห้วยแถลงนะครับอำเภอห้วยแถลงนะครับจังหวัดนครราชสีมาจะพาไปเดินตลาด ตรงหน้าสถานีเลยครับตอนเย็นตอนนี้ผมเวลาประมาณ5 โมงกว่า5 โมงเย็นเดี๋ยวเราไปเดินตลาดด้วยกันนะครับไป ของกินนะครับตลาดสด ตลาดนัดตลาดหน้าสถานีรถไฟห้วยแถลงนะครับ เพิ่งมาเดินครั้งแรกนะครับ คนเยอะนะครับวันนี้นี่ไส้กรอก
วันนี้ อยู่ในสตูดิโอใหม่ของขนาดทีมงานเฮาเนาะค่ะเนาะ ผลงานของเรากำลังสร้างต่อกัน
ตลาด ผักผลไม้แล้วก็มีแกง สำเร็จแล้วก็แผงผักนะครับ ห้วยแถลง หน้าสถานีรถไฟห้วยแถลงนะครับ20 บาท3 ถุง 50นะครับ
จ้า มัน3 ถุง 50มันเป็นข้าวโพดหักไหม
ตลาดนี้มีทุกวันไหมครับแม่ค้า ไม่ตลาดนี้มีทุกวันไหมครับ
อ๋อมีค่ะมีตลาดเย็นมีทุกวัน
อ๋อตลาดเย็นมีทุกวันเฉพาะขายเฉพาะตอนเย็นเหรอครับ
จ้าตอนเย็นตลาดเช้าก็ตั้งหาก
อ๋อเลยเที่ยงถึงเย็นๆนะครับตลาด
เอาสักถุงค่ะ จ้า เรียกกันเลยเรียกกันเลย
ข้าวโพดนะครับ
สาม
เที่ยงแม่ค้าเพิ่งมา
อ๋อครับ ตลาดใหญ่เขาก็ขายตอนเช้า
ข้าวโพดหวานจ้ะนะ
ตลาดใหญ่ขาย
มือเช้านี่ขายตลาดไปเส้นนี้แหละตลาด
ครับตอนเช้าตลาดนัดตอนบ่ายตอนเที่ยงมันมานี่เที่ยงถึงเย็น
เฉพาะวันนี้นะตลาดนัด
นี่คือตลาดนัดใช่ไหมครับ อ๋อ
เย็นทุกวันเย็น
ตลาดเย็นมีทุกวันหน้าสถานีห้วยแถลงอ๋อครับผม แม่ค้า
ตลาดนัดนี่มีวันอังคาร
ตลาดนัด
วันนี้วันอังคารตลาดนัด
จ้าพักใหญ่ สองพักโล
อ๋อตรงทาง ครับโหมี2-3ตลาดนู่นนะ
ตลาดนัดกับวันอังคาร
โอ้ครับ
ตลาดนัดจะมีแต่วันอังคาร
วันอังคารวันเดียวนะครับอาทิตย์หนึ่งอันนี้ตลาดเย็นอ๋อขอบคุณครับแม่ค้าครับ
จ้า
ครับ
ตอนเช้าก็มาขาย
อ๋อครับ
ข้าวต้มพัดข้าวเหนียวดำใส่ถั่ว
บรรยากาศ นี่ข้าวต้มคุณยายทำเองนะครับ
อันนี้ข้าวเหนียวดำไส้ถั่ว
สูตรโคราช
อันนี้ข้าวเหนียวขาวไส้ถั่ว
อืม
ข้าวเหนียวดำจ้ะ อันละ 5 อันนะ20นี่ทำเองเมื่อเช้าลูก
โอ้ทำเองทุกวัน
ค่ะช่วงนี้จะมาทุกวันเพราะว่าเทศกาล
มะพร้าวมะพร้าว
โอ้เทศกาลสงกรานต์
ถ้านั่นก็ขายแต่วันโกน
ครับผมโอ้ครับครับ
ปิดร้านไว้มาขายของ
ครับครับ
ขายข้าวสารนะนี่จากมา
อ๋อในร้านข้าวสารแต่ว่ามาเพิ่มรายได้ทำเองปกติมีร้านข้าวสารอยู่แล้วก็มาต่อยอดมาเป็นข้าวต้มขายโอ้รายได้หลายทาง
มันไม่มีขายห้วยแถลงเราทำคนเดียว
ครับโอ้ หมวกสวยนะครับหมวกสวย <laughs> ครับ <laughs> อืม
หากินไม่ค่อยได้หรอก
ครับอืม อืม พี่น้องห้วยแถลงนะครับอัธยาศัยดีนะครับ ปลาส้มโอ้ยปลาตะเพียน ปลาส้ม
ปลา
ปลาส้ม ปลาตะเพียน
ตัวเท่าไหร่คะนี่
120กิโลหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยประมาณ แมงดาก็มี
เอาทั้งตัวพี่เป็นเงินอะไรเนี่ย
ฮะ
เป็นเงิน
ตัวเล็กก็มีนี่ตัวเล็กเท่าไหร่ครับตัวเล็ก40 บาท อืม ลองได้
อันนี้เนี่ย
ลองได้
เขาอยากลองกันแม่งดา
เออแมงดาเนี่ยแมงดา
อันนี้ทำเองเหรอคะ
มีผักพื้นบ้านนะครับผักหวาน30 บาทมีไข่มดแดงมีดักแด้นะครับ
เอาแมงดาถุง
นี่ปลาสดนะครับ ปลาแห้ง เครื่องได้พริกนรกบ่ ของสดของสำเร็จของพื้นบ้านมีหมดนะครับตลาดนี้ตลาดเย็น
อยากได้แต่ว่ามันก็จะสมแห้งค่ะตัวสีบา
อ๋อ เพิ่งจะทำบ่ มันไปหลังรถอีกพรุ่งนี้อาจจะได้ทำกินได้อยู่เนาะ โอ้ทำเอง
เอาตัวนี้เนาะ
ลองดูได้ลองดูได้ ตัวใหญ่ก็80 บาทมีแบรนด์ด้วยนะครับนี่มียี่ห้อด้วย
ตัวใหญ่แต่120
เขื่อนลำแซะ
120ตัวใหญ่120
อ๋อ120
อ๋อ
อืม
อันนี้40เหรอคะ เอาตอนนี้แหละ
ครับ หนึ่งอัน จิ้งหรีด
ปลาซ่อน
ไข่มดแดงนะครับ ไปไหน
นั่น20จ้ะ
เอาวะ นี่ขนมไทยนะครับ ของ
ขายยังไงคะนี่
10 บาทจ้ะ
10 บาท มีขนมชั้น
จากเรือได้เลยค่ะ
สังขยา สลัด
40 บาทค่ะ
10 บาทอย่างละ 10ใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ จ้ะ10 บาทค่ะอันนี้20อันนี้10 บาท10 บาทข้างหน้า10
ข้างหน้า10 บาท
จ้าข้างหน้า10
ฝั่งนี้20นะครับ โอ้ข้าวเหนียวน่ากินมากนะครับ
นี่เนี่ย10 บาท
อ้าวหยิบอันนั้นเอาหยิบเลยหยิบเลย
จ้าอันนั้น5 บาทค่ะ
สวยงามมากนะครับเนี่ย
จ้า
โอ้สีสันสวยงามมาก
อันนี้ อืม
20 บาทค่ะ
นี่ครับมาแบ่งขายเป็นอันละ5 บาท เราก็หยิบใส่ตะกร้านะครับแล้วให้แม่ค้า คิดเงินได้เลย โอ้นะครับเป็น
อันนี้ก็10 บาท
น่ากิน
จ้า10 บาทค่ะ
นี่นะครับ ป้าปิ ขนมไทยนะครับ
อันนี้
สั่งขนมได้นะครับย่านห้วยแถลง
อันนี้หม้อแกงเหรอคะ
หม้อแกงค่ะหม้อแกงไข่
อืม
มันคือเสียวแล้วคือหลายอย่าง
อืม กินหมดไหมเนาะทีนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กว่าจะได้กลับ
เจ็ด70 บาท
เอาละขนมขายดีนะครับเนี่ยเราอยู่ข้างหน้าเลย ด้านหน้าของตลาดนี่คือสถานีรถไฟห้วยแถลงนะครับฝั่งนี้นะครับ ทางที่เราเดินเข้ามา ของสด
ขนมเทียน
อันนี้น้ำเค็มค่ะ
โอ้เต็มเลยที่แรกก็จะมาเดินเล่นๆนะครับ เอาไปมาได้ของมาเยอะเลย
15 บาทค่ะ
ขนมปังนะครับ
เดี๋ยวนะคะ
เป็นครีมฮอนค่ะ
กินฮอน
ถ้าคัพเค้กจะ40 บาทจ้ะ
อืม
ซาลาเปา
มีกรอบ40 บาทจ้า
เปลือก
ใส่ตรง
นี่ครับบรรยากาศตลาดคึกคักนะครับตอนเย็นคนเยอะวันนี้นะครับนี่ครับ แบบพื้นบ้านก็มีอาหารแบบบ้านๆก็มีนี่คุณยายมานั่งขาย เป็นปลานะครับ ครับวันนี้ก็พามาเดินตลาดหน้าสถานีรถไฟ ห้วยแถลงนะครับจังหวัดนครราชสีมาขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ